นี่ค่ะทุกคน บ้านใครมีถุงกรองชาแบบนี้บ้าง อันนี้เราไม่ได้ใช้นานแล้วนะ แขวนไว้ขี้ฝุ่นมันขึ้นละ เพราะว่ามันขาด มันรั่วเนี่ย มันจะชอบรั่วนะ ใช้ได้แป๊บเดียว เพราะเราต้องบิดมันเนาะ แล้วเราจะมีเหล็กตัวนี้เยอะมาก นี่นะทุกคนเหล็ก อันนี้มันจะไม่เป็นสนิมนะ เราจะเก็บตัวนี้ไว้ เราจะตัดถุงผ้าตัวนี้ออก แล้วก็จะเก็บเหล็กไว้นะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเย็บ เย็บไว้ใช้แบบนี้กันนะคะ แต่ตัวนี้ก็ต้องตัดออกนะ เพราะมันขาด มันนานแล้วแหละ อันที่ใช้อยู่ปัจจุบันอะตากไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปทำกัน เราจะได้ไม่ต้องซื้อใหม่เนาะ อันนี้ก็คือผ้านะคะ เป็นผ้าฝ้ายเนาะ ผ้าขาว ที่เราจะเอาไปทำการเย็บนะคะ ทุกคน อันนี้เปื้อนใช้ไม่ได้ เอาตัวที่มันไม่เปื้อน เดี๋ยวเราค่อยเอาไปซักนะคะ ผ้าขาวแบบนี้นะ นี่นะคะ และนี่ก็คือผ้าขาวนะคะ ที่เราจะใช้ในการเย็บถุงกรองกาแฟนะคะ ทุกคน มันเป็นม้วนใหญ่เลยนะ นี่นะคะ ก็จะได้สิบแปดนะคะ เส้นรอบวงก็คือสิบแปด แล้วก็ความเนี่ยเนี่ยสิบเอ็ดนะคะ สิบแปดคูณสิบเอ็ดนิ้วนะคะ ทุกคน มันก็จะโค้งแบบนี้ใช่ไหม เป็นวงกลม ตัวนี้จะเย็บใส่เหล็ก ตัวนี้ก็จะทำเป็นตูด เป็นโค้งๆนะคะ ตรงนี้จะทำเป็นโค้งๆ ก็จะพับตัวสิบแปดขึ้นไปนะคะ หนึ่งทบนะ ครึ่งหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นความสิบเอ็ดนิ้วนะ จะพับไปสองทบนะคะ พับกึ่งกลางแล้วก็พับอีกทบหนึ่ง แบบนี้นะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการตัดเป็นโค้งๆนะคะ ทำเป็นถุงกาแฟ มันจะตัดง่ายเนาะ มันจะออกมาประมาณนี้นะคะ ทุกคน อันนี้คือ อันนี้เราพับครึ่งมาแล้วใช่ไหม เนี่ย ตัวอย่างมันก็จะประมาณเนี้ย อันนี้คือของเก่านะที่เราแกะออกมานะคะ มันก็จะโค้งแบบนี้ใช่ไหม เราจะตัดง่ายขึ้น เราก็จะตัดพับไปหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะตัดแบบนี้เลย อันนี้เราทำใช้เองเนาะ มันจะออกมายังไงก็ เนี่ยทุกคน มันก็จะออกมาโค้งประมาณนี้นะ แบบนี้เนาะ ไป ไปลองกัน มันอาจจะไม่เหมือนเขาเป๊ะก็ได้นะคะทุกคน ไปเย็บกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดให้ slope อีกหน่อยนึงดีกว่าทุกคน นี่นะคะ ตัดแค่ตัวนี้ แต่ว่าให้มัน slope ขึ้นไปอีกสักหน่อย ประมาณนี้นะคะ มันจะได้ดูเป็นถุงกาแฟมากขึ้นเนาะ อืม ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำการ พับขอบนะคะ เย็บย้ำเพื่อไม่ให้มันลุ่ยก่อนเนาะ ย้ำหัวย้ำท้ายด้วยนะคะ พับมานิดเดียวนะทุกคน แล้วก็แล่นไปเลย แล้วตรงนี้ก็พับลงมาหน่อยหนึ่ง เดี๋ยว ไม่ได้ พับเฉพาะหัว แค่นี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมากลับ เอาตัวนี้ไว้ข้างบนนะ ตะเข็บ ให้เขามาชนกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเริ่มเย็บเลย ฝั่งนี้ที่เราไม่ได้ย้ำเพราะว่าตัวนี้มันเป็นขอบผ้า เนี่ยข้างบนตรงเนี้ย มันไม่ลุ่ย แต่ถ้าใครตัดแล้วมันลุ่ย เย็บย้ำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะ ก็คือย้ำไอ้ตรงเนี้ย เสร็จแล้วเราก็จะเว้นไว้สักประมาณสองเซนก็ได้ กะเอานะทุกคนไม่ต้องเป๊ะ เราก็จะเริ่มมาเย็บตรงนี้เลย เย็บเข้ามาเลยนะคะ ย้ำนิดนึง เสร็จแล้วเราก็วิ่งมาเลย วิ่งชน วิ่งเข้ามาเลย ย้ำ ตัวนี้มันใหญ่เกินแล้วเราก็ตัดออก อันนี้เราทำใช้เองนะทุกหรือว่าถ้าใครจะทำไปขายก็เป๊ะๆหน่อยแล้วกันเนาะ ทำ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะย้ำอีกรอบนึง เย็บเหมือนเดิมเลย เผื่อมันลุ่ย แต่ว่าพวกนั้นมันขาดง่าย เพราะว่าเราต้องบิดเวลาเรา กรองกาแฟเราต้องบิดอยู่แล้วตลอดเนาะ มันก็จะเปื่อยไว เปื่อยง่าย มันอยู่กับน้ำร้อนตลอดเวลา เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วใช่ไหม เราก็ จับไว้อย่างนี้นะ แล้วก็จะเอาตัวนี้ใส่ นี่นะ ใส่ไปในขอบแบบนี้เลย แล้วก็จับตะเข็บตัวเนี้ย มาเย็บเลยนะคะ กางออกแล้วก็เย็บ มันจะเย็บยากนิดนึงนะ ถ้าใคร ถ้าใครมีแบบตีนผีเดี่ยว ที่ตรงนี้มันจะไม่มี มันจะมีแค่ฝั่งเดียว เขาไว้สำหรับเย็บซิปอะ เปลี่ยนเอาตัวนั้นใช้ก็เอามาใส่ก็ได้นะ อย่าให้มันเหยียบเหล็กนะทุกคน มันจะห่างหน่อยก็ช่างมัน แล้วก็จะค่อยๆวนไปเรื่อยๆนะคะ วนเป็นโค้งๆดึงตึงๆ อย่าให้มันพับไปข้างล่าง เดี๋ยวมันจะเย็บไปติดกัน ก็ดึงมาตามมุมตามโค้งเลยนะ ตอนนี้ตะเข็บที่เราเย็บไว้อะมันจะไปอยู่ข้างล่างละ ที่เรา ย้ำกันลุ่ยไว้อะนะคะ มันก็จะไปอยู่ข้างล่างเนาะ เราก็จะ ค่อยๆวนเป็นวงกลม ไปแบบนี้ เสร็จแล้วก็ย้ำ เสร็จแล้วค่ะ นี่ทุกคน เราก็จะตัดเศษได้ออกให้มันเรียบร้อยเนาะ ทำเสร็จแล้วเราก็เอาไปซักนะคะ ซักตาก แล้วเวลาจะใช้อ่ะ เราก็ เอามาทำการลวกน้ำร้อนนะคะ ก่อนใช้ทุกครั้งเนาะ ใช้เสร็จก็ซัก ซักด้วยน้ำเปล่าก็ได้นะคะทุกคน ซักน้ำเปล่าก็ได้ แล้วเราก็แขวนตากไว้ให้แห้ง วันต่อไปจะใช้ก็เอามาลวกน้ำร้อนอีกแค่นี้นะคะ เสร็จแล้ว เพราะว่ามันจะต้องซื้อบ่อยมันก็ไม่ไหวเนาะ มันขาดไวเวลาเราใช้ใช่ไหม กรองเสร็จเราจะใช้ที่คีบ ที่คีบเหล็กคีบ แล้วเราก็บิดแบบนี้นะคะทุกคน มันก็จะเปื่อยง่าย เพราะว่ามันโดนน้ำร้อนตลอดเวลา มันก็จะขาดไว เราซื้อบ่อยมากทุกคน ก็คิดดูว่ามีเหล็กหลายอันมากอะ ประมาณนี้นะคะ ปันไอเดียกันเนาะ เผื่อใครอยากไปทำ เผื่อใครมีอยู่นะ จะใช้เป็นผ้าขาวบางก็ได้นะ นี่ อันนี้คือที่ทำเสร็จแล้วนะคะ ทั้งหมด ห้าอัน อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ